มันใจเจ็ดกับแปดที่จับคู่ถือว่าเท่านั้นเอง
มันใจแห้งว่าแปดมา
7กับ8นี่เราต้องมาตัวหนึงออกมาเห็นแน่นอน
ออกมาให้ออกมาแท้
แม่น
แต่ประมาณสิอดเขาอยู่ว่าเห็น
บ่บ่ดอก
อดมาโดนแล้วเด้
บ่ประมาทนั่นเลข
อดดูแล้วพี่
บ่ประมาทนะเลข
อดเข้าดูแล้วเด้
ประมาทบ่ได้
ประมาทว่าได้แล้ว
ประมาทบ่ได้ของมันบ่แน่นอนเนาะ
ออกมาแน่นอน
แม่นต้องให้ซื้อไว้ถ้าราคามักแปดนี่ก็ซื้อแน่
อืม
8 3 8เดี๋ยว8 8 4แล้วเด้
อืม
โชคดีโชคดี จับให้มันมัน
ฮะ
7กับ8จับให้มันมัน
เจ๊กับแปดจับให้มันมันเออบ่กล้าย้อนถิ่นน้องน้ำลงมานี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ พ่อสวัย
สวัย
คือว่าที่มีสองเนาะ
ครับ
คือว่าที่ออกสองเนาะคิดว่าเนาะเลยวางหมากไว้สองเนาะ
มองหันก็ว่าซื้อ8 8 4 8 5
บ่ที่แรกว่าคันซื้อ8 5 8ที่ไปอยู่นี่ก็ซื้อบน
มันออกล้าง โอ้
ซื้อเองไม่ได้โอนลงแต่ว่าได้ลุงนี่มักสองมักกว่าเนาะ
มองหันอ่ะ
แม่นบ่ที่2 8 2 9 2เนาะถือต้องบ่
สุยสุยแต้มหนึง
แต่บ่ได้วิ่งสองดิ
อืมนี่จะซุยก็ซุยแต่เอามันโป่งอยู่บ้านนะพี่น้อง
มีแต่สุยกับสุย
ฮะ
มีแต่สุยกับสุย
เอามันโป่งเพียงกว่านี้
อาจารย์ว่าตัวเอามา
เอามา
ละ
เอามา
ซ้ำนี่ละ
มี
ตัวไหนแน่
มีตัวไหนตัววิ่งบอกว่าผมสิเขียน
วิ่ง8กับ7
วิ่ง8กับ7
เป็นว่าบ่บนเอาเป็นบนรางเลยเนาะ
บนรางรวมเลยเนาะ
รวมเอากันที่
บ่ต้องแยกบ่ต้องแยกบนราง
เอาพูดถึง
รวมกันเลย มี8กับ7วิ่งนี่เน้นเน้นบ่หรือว่าซ้ำกัน
สำคัญแล้ว
นี่มันคือกลางไหนแล้วแหนมกล้อง
เอาซ้ำกัน
สองตัวนี่เอาสำคัญแล้ว8กับ7เนาะ
8กับ7
แม่น
เอียง
สามโต้ได้ป่ะนี่
สามตัวให้ตัวเดียว9 973เนาะ
973เอาเขียนพี่น้องเขียนพร้อมกัน
คือว่าเกียรติที่อยู่บนตอนเนี่ยตัว8ที่อยู่ล่างเนาะ
โอ้
คิดที่ในคิดเข้าเบิ้ง
ถ้าแยกนี่ตัววิ่งนี่8
8ที่อยู่ล่าง
อยู่ล่าง7จะอยู่บน
อยู่บนคือเอาอยู่
แต่ว่าให้เอาไปบนแล้วละมัน
เอาเมื่อระบอ
ตัววิ่งสองตัวนึงดอก
แม่น
สามตัว973เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแม่น
วันนี้สองโต้กันสองโต้
สองโต้
สองตัวก็73
73
83ตัวเจ้าไปเลือกก็ให้93เลยโอ้ย
83ติบัดเนี่ย73กับ83เนาะ
เจ้าไปใส่93มันก็ผิดตำราแล้วนี่น่ะ
เอาจากแล้วหาแต่หามาก็สาม
มี 73มี 83
บ่
บอก83เขียน93สิ ฮะ
เอาบ่หูดอกมือมันไปแล้วดิ
ไปแล้ว
เออ
เอาบ่เป็นหยังเลข8 เด้อ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
83แล้วพ่อ 83
8 8 3
83 แล้วก็
เออ
8 3
83แล้วก็
5 3
53
53
8 4ตัวกันเนาะ
84ตัวกัน
84ตัวกัน
73 83 53นี่มีเน้นๆบ่
แม่นี่นึกเก็บ83ตัวเดียว
ฮะ
83อ่ะ
เน้น 83 ตัวเน้น83วงกลมเลย
แม่น มัก 83ล่างที่สุด
ลุย93เขาบอก93นั่นเนาะสามตัวจะนั่นก็สามตัว973นั่นมันก็อยู่ในอันเดียวกันมันอยู่ในเครือข่าย
ไอ้เดียวกันเป็นหยังมันจับปูบ่
นะ
เออมันอยู่ในเครือข่ายกันนี่แหละ
เข้ากัน มันเสียใครทำไปหยังมันบ่เข้าคู่กัน
หืม บ่เข้าคู่
แม่น มาทำตัวสั่นละ
แต่มาสามตัวแบบนั้น
แม่น
973 983ที่ได้ปะ
ได้
แล้วแต่เนาะ
เหลือแต่ มันมัก
93 นี่บอกมันบ่ต้องเขียน
93เอาบ่
บ่ต้องเขียน
เอาให้เพิ่นตัดเอาใน3ตัวนี่แหละเอา
มาหาสามเนาะตัวนึงอ่ะ
มี53
มาหาสามมันค่อนข้างมันก็บ่มีตัวเด่น แต่เลขสองสูตรผสมกันนะ
ครับ
ตามจริงมันจะเป็นสูตรล่างบนเนาะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเป็นสูตรเดียวหนาก็สิมีหาสามมา
เอารวมกันเลย
ในรวมเลย
รวมเลยบนล่าง
เอา รวมเลย
ชุดเดียว
สรุปแล้ว มี3ตัวหางเดียว
แม่น
2ตัวนี่4หางตัวเน้นที่สุดคือ83อ่ะ
แม่น83
วงกลมแดงๆให้แล้วเอาโชว์
โอ้
83
เขียนแล้ว
โชว์
เด้อ
ถือว่า
โชว์โชว์
ถือดอก
ตรวจเบิ้งถือว่าบัตร5ผมเขียนผิด
ตรวจเบิ่งตรวจดิ
แม่นดอกเอาตามนั้นละ
แต่ว่ามือผมไป93เลยบ่หัน
เอา
<laughs> แก้แล้วแก้ให้เป็น83แล้ว
เอาไปสั่นละเอา
ถือว่า เอาโชว์
ก็จะมักบ่
มากอยู่แล้วน่ะงามอยู่973นั่น
มักอยู่7กับ8เนี่ยมันต้องมาติดตัวตัวนึงมาแน่นอน
ก็กอดคอกันมาอีกตัว
บ่เนี่ยแล้ว
บ่ฮู้แล้วแต่บ่ให้ได้ให้
ฮะ
บ่ได้ให้87นี่
แม่แต่กอดคอก็ได้
ให้เขา เฮ็ดเอาเอง
กอดคอก็ได้นะเพราะเลขตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย
ครับ วันนี้เด้มันแค่ 8หามันลงมาอีกัขึ้นมาอีก2 แต้มอะไรได้ 87นั่น
อ๋อ ม นมีโอกาสมานำกันได้อยู่เนาะ
แม่นถูกต้อง
ครับ
อันนี้บ่ได้ให้มันคือหลายตัวเนาะ มันหลายตัว
เอา
มันหลายตัว
โอ้มันก็มี 973 แล้วก็73
เออ อืม
83 53แล้วก็ 84เลขวิ่งก็คือมี8มี
อืม อืม อืม
7ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพอสวัย
แม่น แม่
ครับ
ไปกลับบนล่าง
แม่น
เน้นที่สุด83พิเศษเม็ดเดียว
แม่น
83อย่าลืม87เด้อพี่น้องเพราะว่าของพ่อไสวตัววิ่งเนี่ยมันเคยกอดคอกันมาเด้
แต่ที่ผมไม่ได้ให้เด้อ เพราะว่ามัน
มันเคยกอดคอกัน
เคยกอดคอมาแต่เราไม่ได้จับให้
เอาลงต่ำๆอีกหน่อย
มาจดได้แล้วล่ะ
จับเอาเนาะ
นึงนะพอสวัยเอออ่ะ
อ่า ฮะ
โอเคครับ
โอเค
บางวันผม
เอา สั่นๆจ้อๆเนี่
นี่
ก็มักอยู่ดอกบางหันก็ได้แต่บ่ได้
ย
ครับ
จับสองหรอกแต่
เดี๋ยวหันมาทางกล้องผมชัดๆจะเขียนมันบ่หันมันบ่ตรงนี่เอาพี่น้องแค
เออ
แคบไว้แคบไว้
ปได้แคปเลยนะครับมีเวลาตัวเลขบ่หลายเนาะมีแค่นี้นะครับวิ่ง8 วิ่ง7น้ำหนักเท่ากัน3ตัวหางเดียว 973
แค่นี้ เราต้อง
2ตัวมี73 83 53 84ไปบนล่างไปกลับเน้นที่สุดพิเศษเม็ดเดียว83โอเคจบหมดเวลาครับ
โอเค
โอ
ครับผ้
มวยนี่ไปแบบด่วนๆได้ปะเนี่ย
ม ด่วน
เออ
เฝ้าครับ
ครับ
ฮะ
ฮะ
มันใจเกี่ยแปดที่จับคู่ถือเพราะท่านเอง
อ๋อมันใจแห้งว่าแปดมา
เออ
7กับ8นี่ต้องมาตัวนึงออกมาเห็นแน่นอน
ออก
ครับ
มาแท้
แมน
แต่ประมาณสิอดเขาอยู่ว่าเพียง
ว่าบ่ดอก
อดมาโดนแล้วเดี๋ยว
บ่อดหรอก
บ่ประมาทนั่นเลขเนาะ
ฮะ
อดดูแล้ววะพี่
อด
บ่ประมาทนะเลขอะ
บ่ประมาทบ่ประมาท
ฮะอดเข่าดูแล้วเดี๋ยว
ประมาทบ่ได้
อดจอยแล้ว
ประมาณว่าได้แล้ว
ประมาทบ่ได้ของมันบ่แน่นอนเนาะ
ของมาแน่นอน
ครับ
แม่น ต้องให้ซื้อไว้ถ้าราคามัก8นี่ก็ซื้อแน่
ครับ
8 3 8เรียก8 8 4แล้วเด้
อืม
ถ้ามามี8
ครับ
ไอ้ที่8กับ7ไว้
ไม่ติดอะไรก็เปลี่ยนไป มัก
งวดนี้คักแท้
หลายตัวแต่บ่ได้
อืม
ก็บ่คือว่าสิมามื้อนี้
เออ
ก็
ไปพี่น้อง
พี่น้องมากก็เลยมา
อืม
เลยเฮ็ดไว้ซื้อ8 5 4ถึงที่เฮ็ดไว้เลขล่างอ่ะ
อืม
บ่
บ่ใครมีเวลามากหรอก
แต่ว่าเลขล่างหน่วยมันมี8
ครับ
5 3นี่โอ้8 3 2นี่
เออ
ว่าเดี๋ยว8 2ก็บ่เอาหรอก
เออ
พอเขาได้เฮ็ดเด้มันเฮ็ดอะไรทั้งสั้นเฮ็ดอะไรที่เลขล่าง
เฮ็ดได้สั้น อ๋อ มาแบบด่วนๆไปแบบด่วนๆพี่น้อง
เลยต้องเอาโชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี
จะว่ากันได้ปะ
แปดโชคดีๆนะครับพี่น้อง
เคว่าได้ปะ ตะเคตะลุเปได้ปะ
บ่ ได้บ่ได้บ่จบหรอก
เป็นเขาเจ้าอย่างนี้
ไปพี่น้องเฮา
บ่ได้หรอก
วันนี้มากันแบบด่วนๆไปกันแบบ รวดเร็วทันใจ
พิจารณาเด้อ
พ่อไสวบุรีรัมย์นะครับ
เอาขอโทษแล้วครับ อย่าลืม
วันนี้ฝ้าวแห้ง
7 กับ 8 จับไว้ให้แม่นๆจับให้แม่นมัน
วันนี้ฝ้าวแห้งพี่น้อง ฮะ
7กับ8จับให้มัน
เจ๊กับแปดจับให้มัน
แม่น
เออ
มันต้องมาตัวนึงไอ้เห็น
ต้องมาแท้ๆแต่ตัวนึง
แม่น
เออเอาพี่น้อง บ่กล้าย้อนถิ่นน้องน้ำลงมานี่ <laughs> ไอ้เจ๊กับแปดกอดกันมันกันแล้วว่า
เออครับ มันสี่คู่อันตรายเขาอ่ะ
เออ
ให้มัน
สี่คู่อันตราย
แม่น
7กับ8จับให้มันแล้ว
แม่จับมันเลย
7กับ8จับให้มันดีบดีกอดคอกันต้น
แม่ แม่มาแน่นอน
เออ
ไอ้พี่น่าเอาลายๆอาจารย์เนาะ
ครับ พิจารณาเอาเนาะ
แม่น
มาประกอบกันเอา
แม่น
ไปกันรับไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคดี